สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Crypto News นะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า ค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามีประเด็นร้อนที่แบบต้องจับตากันเลยในวงการคริปโตนะคะ คือเรื่องที่ประธานาธิบดีทรัมป์เสนอชื่อ Mike Selig ขึ้นเป็นประธานกลตสหรัฐหรือ ซี เอฟ ที ซี คนที่ สิบหก ค่ะ
ครับ ซึ่งฮือฮามากเพราะว่าเขามีจุดยืนที่เอ่อสนับสนุน XRP มาตลอดเลย
ใช่ค่ะ น่าสนใจมาก เอาละค่ะ เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่าว่า Mike Selig คือใคร ทำไมการเสนอชื่อครั้งนี้ถึงสำคัญ
ครับ คือเขาไม่ใช่คนหน้าใหม่เลยนะ ในแวดวงกฎระเบียบการเงินเนี่ย
อืม
จากข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ย เขาเคยเป็นถึงอดีตที่ปรึกษากฎหมายของหน่วยงานเฉพาะกิจด้านคริปโตของกลตสหรัฐหรือ SEC มาก่อนด้วย
อ๋อ อยู่ SEC มาก่อน
ใช่ครับ แล้วก็ยังเคยทำงานใกล้ชิดมาก ๆ กับคริสเจนคาร์โล คนที่เป็นอดีตประธาน ซี เอฟ ที ซี
คนที่เขาเรียกว่า Crypto Dad ใช่ไหมคะ ที่พยายามผลักดันบล็อกเชนเข้าสู่โลกการเงินเดิม
ครับ คนนั้นเลย ประสบการณ์ทั้ง SEC ทั้ง ซี เอฟ ที ซี เนี่ยแหละ ที่ทำให้หลายคนมองว่าเขาเอ่อเข้าใจทั้งสองโลกเลยนะ
ทั้ง TradFi และ DeFi
ใช่ครับ เข้าใจลึกซึ้งเลย ซึ่งมันหาได้ยากนะ ในระดับคนที่กำหนดนโยบายแบบนี้
จริงค่ะ การมีคนที่เข้าใจทั้งสองด้านมานำ ซี เอฟ ที ซี นี่อาจจะส่งผลเยอะเลยต่อทิศทางกฎระเบียบคริปโตในอนาคต
แน่นอนครับ แล้วประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ ก็คือ จุดยืนของเขาต่อ XRP นี่แหละ
อันนี้ที่ชุมชน XRP เขาตื่นเต้นกันมาก
โอ้โห แสดงความยินดีกันใหญ่เลยครับ เพราะว่าเซลิกเนี่ยเป็นไม่กี่คนจริง ๆ ในแวดวงกฎหมายที่ออกมาแสดงความเห็นแบบสนับสนุน Ripple ชัด ๆ เลย
ตอนที่ยังสู้คดีกับ SEC อยู่
ใช่ครับ ตอนนั้นเลย ซึ่งถือว่ากล้ามากนะตอนนั้นน่ะ
จำได้เลยค่ะ มีโพสต์หนึ่งของเขา ตอนที่ผู้พิพากษาอนาลิซาตอเรส ตัดสินเมื่อกรกฎาคม สองพันยี่สิบสาม ว่า XRP ไม่ใช่หลักทรัพย์โดยตัวมันเอง
ครับคำตัดสินสำคัญเลย
ใช่ค่ะ แล้วเซลิกก็โพสต์บน X เลยบอกว่ามันคือชัยชนะครั้งใหญ่ของ Ripple XRP คือลำดับของโค้ด ไม่ต่างจากทองคำหรือวิสกี้
อืม การเปรียบเทียบนี้ดีมาก
มันคือสินทรัพย์ชนิดใช้แทนกันได้ fungible commodity ชัดเจนมากเลยค่ะ
ครับ การเปรียบเทียบกับทองคำหรือวิสกี้นี่ มันตอกย้ำมุมมองว่าสินทรัพย์ดิจิทัลบางอย่างเนี่ย มันควรจะเป็น commodity นะ
ซึ่งก็ควรอยู่ใต้ ซี เอฟ ที ซี มากกว่า SEC
ถูกต้องครับ การแต่งตั้งครั้งนี้เลยอาจจะมองได้ว่าเป็นสัญญาณจากทรัมป์เองเลยว่า อยากให้ ซี เอฟ ที ซี มีแนวทางที่เปิดรับคริปโตมากขึ้น
อืม ตัวเซลิกเองก็เคยพูดนะว่าจะผลักดันยุคทองแห่งนวัตกรรมการเงินของอเมริกา เน้นเรื่องการแข่งขัน เสรีภาพแล้วก็นวัตกรรม
เหมือนจะมีคนดังในวงการ tech อย่างเดวิดแซ็กส์ก็ออกมาสนับสนุนด้วย บอกว่าเซริกมีความสม